หลายคนที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษมักมีปัญหาเดียวกันค่ะ คือไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี วันนี้ English Park มีทางเลือกที่ง่ายกว่าและยืดหยุ่นกว่ามากค่ะ นั่นก็คือคอร์ส Mix and Match เลือกคู่เรียนได้ตามใจ คอร์สนี้ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษแบบเป็นระบบ แต่ก็อยากเลือกเนื้อหาที่ตรงกับตัวเองจริงๆ เพราะคุณสามารถจับคู่ทักษะที่อยากเรียนได้ตามต้องการเลยค่ะ ไม่ต้องติดอยู่กับหลักสูตรตายตัว สายฝึกพูดก็เลือกได้เลยค่ะ จะเป็น pronunciation เพื่อปรับเสียงการออกเสียงให้ชัดขึ้น หรือ speaking สำหรับคนที่อยากฝึกพูดแบบเน้นๆ มีแบบฝึกจริงพูดจริงทุกคลาส สายทำงานเตรียมสอบ TOEIC และเตรียมสัมภาษณ์งานก็จับคู่ TOEIC และ Conversation สอบผ่านพร้อมสัมภาษณ์ได้เลย ถ้าอยากเริ่มจากพื้นฐานก็มีคอร์ส Grammar หลักสูตรที่ต้องการยกระดับไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ ที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเขียนและพูดได้อย่างถูกต้อง และคอร์ส Basic Writing ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้ทักษะการเขียนภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานสำหรับใครที่อยากฝึกเขียนประโยคภาษาอังกฤษก็มีคอร์ส Vocab Reading Structure ที่ช่วยวางรากฐานให้แน่นก่อนต่อยอดไปจนถึง Sentence Writing สำหรับคนที่อยากเริ่มเขียนประโยคให้ถูกต้องและมั่นใจขึ้น ที่ดีไปกว่านั้นคือทุกคอร์สเป็นคลาสเล็ก สอนสดใช้เวลาเรียนรวม หกสิบ ชั่วโมงภายใน สี่ เดือน คุณจะได้ฝึกอย่างต่อเนื่อง ได้รับ feedback แบบเจาะจง และได้ทักษะที่นำไปใช้ได้จริงในทันที
ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ลงทะเบียนวันนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นานถึง หก เดือนอีกด้วย
ถ้าคุณกำลังมองหาคอร์สภาษาอังกฤษที่ยืดหยุ่น ตรงจุดและเลือกได้ตามเป้าหมายของตัวเอง คอร์ส Mix and Match ของ English Park ก็คือคำตอบค่ะ มาเริ่มพัฒนาภาษาอังกฤษของคุณไปด้วยกันนะคะ